แผ่นดินของโบราณ มีตำนานปราสาทพนมรุ้ง พระเจ้าชัยสุริยะวรมันสร้างเทวสถานณยอดเขาสูง ให้ฝูงชนศรัทธาเป็นหน้าตาชาวบุรีรัมย์ จดจำว่าดินแดนแห่งปราสาทนี่คือโอกาสที่ฟ้าประทาน ปราสาทสายฟ้ามีนักกีฬาฟุตบอลลือเลือ น้ำนี้ก้องกระเดื่องนักกีฬาทุกคนเปรียบดังลูกหลานวันนี้วันแห่งชัย พวกเราพร้อมใจมาเชียร์บอล เชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าให้ชนะทุกครา ยิงประตูนำไปก่อนยิงยิงยิงนักรบปราสาทสายฟ้า ลุยลุยลุยนักรบปราสาทสายฟ้า กองหลังส่งให้กองหน้ากองเชียร์คอยท่าส่งกำลังใจ ว่องไวประดุจฟ้าฝ่า เล่นสะอาดไม่มีนอกไม่มีใน ได้แชมป์ก็เพราะฝีมือฝีเท้าเลื่องลือ Thunder Castle Team Thunder Castle Team
ก็พรุ่งนี้เรา first team จะเข้ากรุงเทพ
Tomorrow, first team will travel to Bangkok.
แปดโมงกระเป๋าต้องพร้อมรถบัสจะออก
Your luggage need to be ready at eight o'clock in the morning because the bus will go first.
แล้วก็ บ่ายโมงครึ่งใช่ไหม
And the bus one thirty depart from Camp Nou Airport.
นะก็เราจะเดินทางไปซ้อมอยู่กรุงเทพหนึ่งสองสาม
And we train in Bangkok three days.
แข่งวันที่สี่เสร็จ เราก็จะเดินทางกลับ
And on the fourth after the game, we travel back to BURIRAM.
สำหรับรายชื่อคนไปก็เดี๋ยวจ๊อบก็แจ้งด้วย
I will inform in the group about the player who's going to Bangkok.
ก็ให้มีสมาธิ
So concentrate.
พรุ่งนี้ กระเป๋าต้องพร้อมก่อนแปดโมงนะ
Your luggage need to be ready eight o'clock.
ใครจะ ฝากคืนนี้ก็ฝากเลย
You can put tonight on the bus also. The, the bus will park in the camp.
เราไปแล้วแข่งเสร็จวันที่สี่เราจะเดินทางกลับเลยนะ เพราะว่าเรามีแมตช์กลางสัปดาห์วันที่แปด
After game on the fourth, we go back to Buriram straight because we have midweek game next week.
แล้วเราก็มี แมตช์ วันที่สิบเอ็ดอีกนะ เพราะ ฉะนั้นเนี่ย
And also on eleven.
เราจะไม่มีพักจากช่วงนี้ไปจนกว่าจะจบวันที่สิบเอ็ด แล้วเราถึงจะพักกัน
From now on, we don't have day off until after eleven.
นะ ก็ ต้องมีสมาธิมุ่งมั่นอยู่กับเกม
Concentrate, have desire.
โอเค ไปครบ
วันนี้วันเกิดจาจ้าให้ดาว
Today Jaja birthday, uh, president want to make him a wish.
Happy birthday ไอ้เราวิ่งไปหยิบถุงขาวๆมาให้กูดิ โอเค Happy birthday
Thank you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Bravo, Bravo.